คณะวันนี้เราจะมีการสุ่มแจกรางวัลตรุษจีนนะฮะ คำถามมีอยู่ว่าคุณมีความชั่วอะไรบ้างที่ไม่กล้าบอกคนอื่น มาดูรางวัลกันนะว่ามีอะไรบ้าง มี อาร์ เก้าสามนะ แล้วก็มี เอ อาร์ จี Research มี เอฟ วี ดี นะฮะ มีสามรางวัลทั้งหมด มาดูรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะ ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ เอามาเริ่มสุ่มกันเลยนะฮะ รางวัลแรก อ่านี่นะฮะคือคนที่ได้รางวัลแรกไปนะฮะ มามาเริ่มรางวัลที่สองกันเลยนะครับ อ่าคนนี้นะครับเป็นคนที่ได้รางวัลที่สองไป มารางวัลที่สามกันเลย รางวัลนี้นะครับคนที่ได้ไป ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาแจกอีกขอบคุณมากครับ